เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension ปี สองพันสาม รถเดิมๆโรงงานเลย สีสันเดิมบาง บอดี้เดิมเช่นกัน ซุ้มโช้คซ้ายขวาคันหน้าไม่มีรอยชนครับ รอยปั๊มรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบๆ กับราคาสุดคุ้ม ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆครับ มีขาดบ้างตรงเบาะคนขับ นอกนั้นก็ยังสภาพดีสมบูรณ์ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ โดยรวมมันก็ไปขี่ใช้งานกันได้เลยครับ ปีไม่เก่ามาก รูปทรงไม่น่าเกลียดครับ ยังดูดีอยู่ครับ Civic Dimension สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีที่ต้องทำก็คือสีเนี่ยนะครับ สีมีด้านแดดเลียบ้างครับ มีเลกเกอร์ลอกตามนี้ครับ สีเดิมบาง ไม่มีชนนะครับ ตามอายุการใช้งานครับ อายุเยอะแล้วก็มีด้านมีลอกกันบ้างนะครับ ตัวสี เดิมๆทั้งคันนะครับ ทะเบียนสวยด้วย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ตัวรถขับได้ดีปกติเลย ช่วงล่างโอเคใช้ได้ มีแค่สีที่ต้องทำเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ